หลังจากวันวาเลนไทน์ผ่านไปนะครับ ทุกคนคงจะมีความรักกันเต็มที่นะครับ กับทั้งพ่อแม่ลูกหลานกับเพื่อน แล้วก็แน่นอนครับกับผัวเอ้ยไม่ใช่สิกับสามีกับภรรยาหรือแฟนของท่านนั่นเองนะครับ แต่อยากจะบอกนะครับว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยนะครับ วันพฤหัสที่ 15 นี้ หลังจากที่เราได้มีความรักกันเนี่ยนะครับกับทุกๆคนในชีวิตของเราแล้ว เราจะกลับมามีความรักกันกับผมอาจารย์คริสกับคลาสภาษาอังกฤษก็คือ Topics for Conversation สำหรับแก๊ง Intermediate นั่นเองเนี่ยนะครับใครที่เก่งหน่อยมีชั่วโมงบินภาษาอังกฤษเยอะหน่อยเข้ามาเรียนกับผมได้นะครับ เราจะมีการซ้อมสนทนาภาษาอังกฤษหลายเรื่องนะครับ ผมจะสอนวิธีการพูด สอนวิธีการฝึก สอนเทคนิคในการสื่อสารให้ดีขึ้น และแน่นอนครับ สอนภาษาที่เราสามารถที่จะเอามาประดับปาก และปัญญาที่เราจะได้ไปพูดกับเขาได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับและอยากจะบอกว่าใครที่พลาดวันวาเลนไทน์เมื่อวานนี้
Okay.
เพราะว่ายังไม่มีคู่รักเนี่ยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามาฝึกภาษาอังกฤษกันในเดือนนี้และเดือนหน้าและตลอดทั้งปีกับผมอาจารย์คริสนะครับ แล้วเราเล็งเลยครับวาเลนไทน์ปีหน้า เดี๋ยวเราไปสอยฝรั่งเอ้ยไม่ใช่สิ เราไปสอนฝรั่งเนี่ยนะครับ อะไรเกี่ยวกับภาษาไทยกับวัฒนธรรมไทย แลกเปลี่ยนภาษา แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ แลกเปลี่ยนสารแลคโตบาซิลัส นะครับ ก็นะฮะอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรก็แลกกันไปนะครับ และแน่นอนครับอย่างที่ผมพูดเสมอนะครับว่าถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเปิดโลกของเราไปเจอไปสื่อสารกับชาวต่างชาติ ได้เยอะขึ้นในหลายบริบทหลายรูปแบบ และก็มีหลายโอกาสนะครับดังนั้นก็พูดเสมอนะครับว่าเก่งภาษาอังกฤษจะทำให้คุณมีโอกาสท้อง เอ้ย มีโอกาสทองที่จะได้ไปทำงานทำธุรกิจ หรือเปิดโลกทัศน์หรือไปสื่อสารกับชาวต่างชาติ ไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศ หรือเรียนหนังสือในประเทศไทยแต่เป็นภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น และใครจะรู้นะครับ ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษเก่งๆ สามารถทำให้เขาประทับใจสื่อสารเพื่อสร้างทั้ง result ผลลัพธ์ และสื่อสารเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีคือ relationship คุณจะได้ทั้งเพื่อนใหม่ ลูกค้าใหม่ๆ หัวหน้าเจ้านายใหม่ๆ นายจ้างใหม่ๆ คู่ขาเอ้ยไม่ใช่ คู่ค้าใหม่ ๆ แล้วก็คู่ขาเอ้ย แล้วก็คู่รักใหม่ๆนั่นนะครับ ที่เป็นชาวต่างชาติ ที่อาจจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเหมือนเจ้าหญิงแจสมินที่นั่งอยู่บนพรมจันทร์นั่นนะครับที่ได้อยู่บนพรมที่บินข้ามพระจันทร์เนี่ยนะครับ และมีการร้องเพลงว่า A whole new world นะครับผม a new fantastic point of view เป็นโลกใหม่ที่ไม่เคยเจอ และก็เป็นมุมมองที่สุดยอดที่ไม่เคยประสบมาก่อนนั่นเองครับอย่าลืมนะครับสนทนาภาษาอังกฤษเก่งจะเปิดโอกาสให้คุณได้เยอะมากอย่างแน่นอนครับดังนั้นอย่าลืมนะครับคลาสนี้เริ่มกันแล้วในวันพฤหัสที่
Okay.
15 นี้เรียนกันนะครับพุธพฤหัสนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถึงมีนาคมนี้เลยทีเดียวเนี่ยนะครับเรียนกันทั้งหมด 10 ครั้ง แต่ผมแถมครั้งแน่นอนนะครับเรียนกันตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับเรียนกันครั้งละ2ชั่วโมง แต่ผมก็จะแถมเวลาด้วยเรียนกันใน Facebook Live และที่สำคัญที่สุดคือเราจะมาฝึกการสนทนากันนะครับใน Zoom Class ที่เป็นคลาสสดนะครับแล้วรับรองครับว่าคุณจะรู้ทั้งเทคนิค รู้ทั้ง trick ในการที่เราจะพัฒนาการเรียนรู้และการฝึกฝนให้ดีขึ้น เรียนรู้วิธีการที่จะสื่อสารได้เยอะขึ้นได้มากขึ้น และได้ความรู้ภาษาอังกฤษอีกหนึ่งถังใหญ่ ๆ ที่จะเอาไปประดับปากและปัญญาที่เราจะไปพูดภาษากับเขาได้ต่อไปอย่างมีความสุขและความสำเร็จกันต่อไปนะครับ ก็สมัครกันได้เลยทีเดียวนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์หรือที่ Line แอดหรือที่ Facebook Messenger ของเรานั่นเองครับแล้วเจอกันในคลาสนะครับ